ที่เจ้าของรถบอกว่า ไม่อยากออกสื่อ รีโววางคานนะฮะคิดว่า จะไม่ได้ทำซะแล้วนะ แผ่นสองเจ็ดมิลสูงพิเศษของเรานะครับ แผ่นสามแผ่นสี่ดัดขึ้นไปนะฮะสวัสดีครับอู่น้อยบางนาครับ รีโววางคานนะฮะคิดว่า จะไม่ได้ทำซะแล้วนะเพราะว่าร้านเราเนี่ย ไม่ได้รับวางคานนะแล้วก็ ส่วนร้านอื่นที่วางคานแล้วลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากจะมาปรับปรุงอะไรนะฮะ เพราะมันต้องเสียเงินเสียทองสายรอบไงบางคนก็ไม่อยากแล้วก็คิดว่ารถวางคาน มันก็ได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ คันนี้ ครั้งแรกเลยอ่ะด้านหน้าวางเป็นคอยสปริงนะฮะ แล้วก็ ไปอีกร้านหนึ่งนะ ก็แก้เป็นแหนบนะ แก้เป็นแหนบแล้วก็ยังขับไม่ดีอยู่นะฮะ ก็เลยมาปรึกษาผมว่า อยากเอารถให้เตี้ยลงหนึ่งนิ้วแล้วก็นุ่มขึ้นนะฮะ ก็คุยกันอยู่พักหนึ่ง ทีแรกลูกค้าก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกเหมือน ไม่ได้ติดตามเราอะไม่มีข้อมูลอะ ก็ รอพักหนึ่งจน นัดหมายเข้ามานะครับแหนบเป็นแหนบโปรคอมนะฮะ โปรคอมก็จะ แผ่นเนี้ยหนา เก้ามิลนะ แล้วก็หนาแปดหนาแปดนะครับ มัน ค่าเคมันน้อยนะมันก็นุ่มยวบยาบนะครับแต่พอความเร็วสูงเนี่ย แหนบมันแผ่นหนามันก็กระด้าง ผมเอาแปดมิลสองแผ่นออกฮะ ใส่หกมิลไปสามแผ่น มากขึ้นมาแผ่นหนึ่งยังรู้สึกว่าไม่พอเลย เดี๋ยวผมต้องเอาจากชุดหลัง ชุดหลังผมเอาออกไปสองแผ่นเดี๋ยวผมต้องมาใส่ตรงนี้ให้มันรับให้มันรับลึกๆไว้นะครับเพราะตัวเนี้ย ลึกๆมันไม่โอเคนะ แล้วโช้คนะฮะโช้คที่ลูกค้าใส่มา บัมค่อนข้าง บัมกับ rebound หนืดมากฟ็อกนะฮะคิดว่าไม่ได้รีวาวเลยนะ อันเนี้ยตินรีวาวรอบหนึ่งแล้วก็ยังไม่โอเคนะผมว่า rebound ขา rebound มันไม่พอขนาดเติมแก๊สไปร้อยห้าสิบแล้วก็ยัง ไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะเวลาผมเข้าโค้งไปปื๊ด ในโค้งต้องยกใช่ไหมนอกโค้งก็จะกดลง แล้วพอผมหักอีก โค้งเอสอะแล้วพอผมหักอีกข้างหนึ่งหัวรถผมยังไม่ยกเลย <laughs> แบบเวอร์มากนะเอารถคันนี้ไปลองเดี๋ยวต้องรีโช้คให้ใหม่นะครับ ส่วนแหนบหลังนะครับก็อยู่แล้วรีโวมันกระด้างนะ สี่แผ่นเดิมว่ากระด้างแล้วครับเติมก็อีกสองแผ่นนะครับก็ยิ่งกระด้างไปใหญ่เติมทำไมล่ะเติมเพื่อมันได้ความสูงไงนะครับ เพราะว่าความสูงเก่า อันนี้วัดจากล้อขึ้นไปหาซุ้มนะความสูงเก่าเขายี่สิบหกไง นะ ความสูงเก่าเขายี่สิบห้า ยี่สิบหก นี่เอาลงมาแล้วนะครับลูกค้าอยากได้ต่ำนะ ข้างหน้าเนี่ยโอเคต่ำมาประมาณนิ้วเดียวแต่ข้างหลังเนี่ยเกินนะเดี๋ยวข้างหลังต้องเอาขึ้นนิดนึง ก็เลือกใช้แผ่นสองบางนะครับ เป็นแผ่นสองบางตัวยกสูง นะที่ผมสั่งเข้ามานะ Revo V-Cross นะผมมีแหนบยกสูงนะครับสองนิ้วสี่นิ้วนะฮะ ท่านใด อยากเอาก้อนรองออกก็ใส่แหนบยกสูงเลยนะครับก็สั่งได้นะครับ แล้วก็ สามสี่เดิมก็ดัดขึ้นไปให้กลายเป็นยกสองนิ้วนะครับ แผ่นหูเดิมไม่ได้ยกแผ่นนี้ที่เอาออกนะครับที่ว่าจะเอาไปใส่ข้างหน้านะ ที่ว่าจะเอาไปใส่ข้างหน้าเพราะข้างหน้าน่าจะไม่พอแต่ข้างหลังตึงไปโช้คก็ตึงเดี๋ยวเราไปลองกดโช้คกันนะครับนี่ช่างเมย์กำลังแก้แผ่นบรรทุกอยู่ เราลองกดโช้คกันต้องใช้หัวเข่าช่วยดันเลยทีเดียวนะ เฮ้ยโช้คหลังผมโอเคอะ เมื่อวานตอนไปลองรถคิดว่าโช้คหลังบัมหนืดนะครับไม่ใช่ละ ถ้าแบบนี้โช้คหลังโอเค อ่ะเดี๋ยวให้ดูรูป ดันขึ้นได้แบบสบายๆกับแก๊สประมาณร้อย ร้อยยี่สิบ ถือว่าโอเคครับ หลังดีขึ้นแล้วน่าจะดีตามนะ อันนี้เราแก้รอบ หน้าเราแก้เอียงไปแล้วแล้วนี่กำลังแก้หลังรอบแรกนะฮะรถคันนี้ผมว่ามีสามรอบแน่นอนนะ อูเราไม่ดีเราไม่ปล่อยอยู่แล้วนะฮะ แล้วค่อยไปเทียบกันว่า ฟีลลิ่งเราที่ว่าดีกับลูกค้า <laughs> มันต่างกันไหมนะถ้าลูกค้าบอกว่าเอ้ยนุ่มไปเราก็ทำให้แข็งได้นะฮะถ้าลูกค้าบอกแข็งไปนี่ไม่น่าใช่เพราะร้านเราทำแหนบนุ่มนะฮะ อ่ะติดตามกัน พี่เจ้าของรถบอกว่า ไม่อยากออกสื่อ กลัวจะเสียเพื่อนเพราะ คนนู้นก็เพื่อนคนนี้ก็เพื่อน แต่พอคุยกันไปคุยมาอ้าวอู่นั้น ที่ไปวางแล้วก็เอามาอู่นี้เอาเขารู้จักกัน อะไรเงี้ยผมก็งงนะ ก็โอเคไม่เป็นไรหรอก เราก็อยากจะทำให้มันเป็นวิทยาทานนะฮะ ให้รู้ว่าเอ้ยถ้าทำแบบนี้คุณจะได้อะไร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณมาหาผมแล้วอยากให้มันนุ่มมันจะเกิดอะไรขึ้น แหนบกับคอยสปริงอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ถ้ามันนุ่มกันโคลงอ่ะจำเป็นมาก โดยเฉพาะคอยสปริง ใช่ไหม พอมันเป็นแหนบบอกว่าเอ้ยทำแข็งๆไว้มันก็ทนขับไป มันไม่ใช่ไง แหนบก็ทำนุ่มได้ แล้วคุณก็ใส่กันโคลงเหมือนคอยสปริงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นทุกอย่างมันมีมาตรฐานของมัน มันมี standard ของมัน อย่าคิดว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นแล้วดี เฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ใช่หรอก ไอ้สิ่งที่คุณถืออยู่ในมือคุณน่ะ มันดีที่สุดหรือยังนะครับ ถ้ามันดีที่สุดแล้ว แล้วค่อยว่ากัน รอดูนะฮะว่าคันนี้จะเป็นยังไง ไปดูกัน ไป สวัสดีครับ รีโวคันนี้นะ คานหน้า vx แปดสิบ นะครับ งานสวยๆนะฮะ ทำเป็นแหนบนะ อ่าวางที่อื่นมานะครับ ใช้แหนบ อ่าโปรคอม แล้วมันกระด้างนะ มันขับไม่ดีนะครับ แล้วโช้คเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งนะฮะ เราก็ปรับแหนบให้ใหม่นะครับ โดยใช้แผ่นบางนะครับ ใช้แผ่นบางหลายแผ่นนะฮะ มันก็จะนุ่มนวลกว่านะครับ แล้วก็โช้คก็จูนใหม่ให้นุ่มนวลนะฮะ ลดอาการแข็งกระด้างนะฮะ แก๊สมีอยู่ประมาณเกือบสองร้อยอะนะครับ ตอนนี้ลดเหลือแบบปกติละนะครับ แหนบหลังเช่นเดียวกันนะครับ เสริมมาแบบเยอะมากนะฮะ เราก็ใช้เป็นแหนบยกของเรานะครับ แผ่นสองตัวยกสูงนะครับ แล้วก็ดัดที่เหลือขึ้นไปนะครับ แล้วก็เสริมหกมิลเข้าไปอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ได้ความสูงลดลงมานิดนึง ลูกค้าบอกมันสูงไปนะครับ แล้วก็เชฟตินนะครับ จูนโช้คให้ใหม่ทั้งหน้าและหลังนะครับ ดีขึ้นเยอะนะฮะ ทรงสวยขึ้นนะครับ ทรงสวยขึ้น ก่อนหน้านี้โย่งไปหน่อยนะครับ ลูกค้าบอกนะฮะ เอาไปใช้สักประมาณหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์นะครับ ก็ติดต่อกลับมาอีกว่าอยากแก้หน้าหน่อยนะครับ หน้ามันยวบยาบนะ ที่ความเร็วสูงบนมอเตอร์เวย์อะไรเงี้ย ก็เลยคุยกันว่า เอ๊ะ อย่างนั้นต้องลองใส่กันโคลงดูนะครับ ก็ใช้กันโคลงของ vx แปดสิบ นะครับ มาดัดแปลงนะฮะ ดัดแปลงขาของ vx แปดสิบ นะครับ ใส่ในตำแหน่งของ vx แปดสิบ นะครับ วางบนแหนบนะฮะ ดัดแปลงหูรับนะครับ ก็ทดลองใช้ดูก่อนนะฮะ เราเทสแล้วว่ายุบไม่ถึงนะ <laughs> เพราะว่าโช้คก็ถึงด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ยุบขนาดนั้นนะครับ ทดลองดูแล้ว ก็ลองใช้ดู รถคันนี้ไม่ลุยนะฮะ เที่ยวอุทยานนะครับ ถ้าลุยต้องปลดกันโคลงนะ ไม่ปลดไม่ได้นะครับ ถ้าลุยต้องปลดกันโคลงนะฮะ ไม่งั้นหูขาดแน่นอนนะครับ ก็เป็นคันแรกที่เราดัดแปลงไปนะครับ ถามว่า feeling เป็นยังไง เชฟตินไปลองมอเตอร์เวย์นะ ลูกค้าบอกเอาไปลองให้หน่อย ก็นิ่งนะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ปล่อยมือได้เลยนะครับ พวงมาลัยก็มี อ่าฟรี เยอะตามภาษาของระบบคันแข็งนะครับ ลูกค้าอาจจะไม่ชอบนะครับพอลูกค้ามี Raptor ด้วยนะฮะ มี Raptor ด้วย แล้วก็มีรถยุโรปนะฮะ อีกหลายคันนะก็ว่ากันนะครับ สวยมากคันหนึ่งผลงานของ อู่น้อยบางนานะครับ ที่แก้ไขให้ขับดีขึ้นนะครับ สามารถขับอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ แหนบครับหน้าหลังรีโวยาง สามสิบเจ็ด นิ้วนะฮะยาง สามสิบเจ็ด นิ้วนะฮะวางคาน vx แปดสิบ นะฮะ